วันนี้จะมาแนะนำวิธีผูกมัดกระถางดอกไม้นะครับ กระถางขนาดนี้ต้องใช้เชือกประมาณ 4 เมตรนะครับเพื่อนๆ เริ่มแรกก็วนเชือกให้เป็นวงกลมก่อนนะครับ แต่งเชือกให้เรียบร้อยให้เป็นระเบียบ ทุกขั้นตอนไม่ต้องรีบนะครับ เราต้องใช้ความละเอียดอ่อน นำกระถางต้นไม้มาวางได้เลยครับ แล้วไปดูขั้นตอนต่อไปอีกครับ เพื่อนๆถ้ามีเชือกอยู่ก็ตามๆไปได้เลยนะครับ ถึงขั้นตอนนี้ยกเชือกมาเลยครับ เอาวางตรงบ่วงนะครับเพื่อนๆ แล้วเอาเชือกที่วางสอดเข้าบ่วงนะครับ ดึงมาข้างหน้านะครับ แล้วก็แต่งเชือกครับเพื่อนๆ ขั้นตอนนี้ก็ไม่ต้องรีบนะครับ เพราะเมื่อตอนเราผูกมัดเสร็จแล้วต้องดูสวยงามด้วยนะครับ ขั้นตอนนี้แต่งเชือกให้เสมอกับก้นถังนะครับเพื่อนๆ ถ้าเชือกตรงนี้ไม่เสมอกับก้นถัง เชือกที่เราผูกจะออกมาไม่สวยครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถึงขั้นตอนตัดไปอีกแล้วครับ ยกเชือกมาคลุมกับถังดอกไม้ของเราครับ แล้วก็แต่งเชือกให้เป็นระเบียบอีกครั้งนะครับ เพื่อความสวยงาม ขั้นตอนนี้สำคัญมากครับเพื่อนๆ ต้องเอาเชือกเส้นยาวสอดเข้าใต้บ่วงที่เราเตรียมไว้นะครับ เพื่อนๆดูและตามๆไปได้เลยนะครับ ขั้นตอนนี้ต้องใช้ความละเอียดสูงนะครับ ตรงนี้สำคัญมากนะครับ เพื่อนๆ ตอนนี้ผมเริ่มสอดเชือกแล้วนะครับ เพื่อนมองให้ดีนะครับ ตามๆผมไปได้เลยนะครับ เพราะวิธีผูกเชือกกับกระถางดอกไม้แบบนี้ เพื่อนๆสามารถนำไปแขวน หรือหิ้วไปไหนก็ได้ ตอนนี้ดึงเชือกช้าๆนะครับ เพื่อแต่งเชือก ถังใหญ่ขนาดนี้ต้องใช้เชือกขนาดนี้นะครับ เพื่อนๆ เพื่อความแข็งแรงนะครับ แต่งเชือกให้เป็นระเบียบนะครับ เพื่อความสวยงามครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ตอนนี้เสร็จแล้วนะครับ เพื่อนๆ เดี๋ยวจะยกให้ดูครับ สวยดีและมีระเบียบใช่ไหมครับ ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์นะครับ หิ้วไปไหนมาไหนก็ได้ครับ เป็นวิธีทำที่ละเอียดนะครับ ถ้าเพื่อนๆฝึกผูกเป็นแล้วชำนาญแล้วก็มาบอกกันบ้างนะครับ ขอบคุณมากครับ